สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพามาชมบรรยากาศนะคะที่ข้างในบ้านนะคะ ว่าเราปลูกตรงนี้ที่เราปลูกนะคะ คืออะไรนะคะนี่ถั่วฝักยาวเลื้อยนะคะ เราได้ทดลองปลูกด้วย นี่จะเป็นทรายแล้วก็จะมีมูลไส้เอ่อมีมีมูลขี้วัว ด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำก่อนแล้วก็ หมักในน้ำนะคะกลิ่นก็จะแรงมาก เราก็จะมีเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นใบไม้แห้ง เราก็จะลงด้วย ใบไม้แห้งรองพื้นก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะคะที่เรามาโปรย ก้อนกรวดแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมากั้นไม้ไว้ นี่จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะที่เราได้ ย้ายมาแต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะ น้องน่าจะตุยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองตัดก่อน ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรง ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดนะคะ ที่เราได้ปลูก อันนี้ก็จะมีใบเหลืองๆ อันนี้ไม่ต้องตกใจ เราก็แค่ดึงทิ้ง เหมือนน้องผัดออก ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เราดูไปแล้วเนาะ ผักกาดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆ เราได้ปลูกไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นต้นแบล็คเบอรี่ จากที่เราได้ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ย มี มีสารเร่งบ้างนะคะ ก็จะมี สูตรสีเหลืองนะคะ ทำให้น้องโตไวขึ้นเนาะ อันนี้เราก็เลี้ยงมาหลายเดือนละจน เราได้ทดลองเป็นพวกปุ๋ยธรรมชาติ อันนี้ก็จะนานพอสมควร แต่พอมาเลี้ยงใส่ปุ๋ยแล้วดูแลน้อง น้องก็จะแตกใบกอแบบนี้เลย นี่ก็จะสวยแบล็คเบอรี่มีหนามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบล็คเบอรี่มีหนาม เราได้ทำการพับกิ่งแล้วก็ชำกิ่งเขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอน้องติดรากนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้ อันนี้จะเป็น ส่วนตรงอิฐนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ ต้นสตรอเบอรี่เราได้ เอามาลงไว้กับใกล้ฟักนะคะ นี่จะเป็นต้นฟัก เดี๋ยวเราก็จะมี เอ่อ มีซุ้มโค้งให้น้องนะคะ ซุ้มเลื้อยอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาเหมือนกัน ตอนนี้น้องกำลังเลื้อยขึ้นนะคะ นี่ ก็จะเป็นเดือนมกราคมที่เราได้ทำการปลูกน้องถั่วลันเตานะคะ สำเร็จครั้งแรกนะคะ แต่เดี๋ยวรอน้องโตก่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีดิน แล้วก็มีทราย แล้วก็จะมีหญ้ารอง กากมะพร้าวรองนะคะ ตรงฐานข้างล่างนะคะ อันนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถั่ว ยาว ถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวรอน้อง รวยขึ้นเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักที่เราหมัก ด้วยขี้วัว